เจ็ด ความจริงในที่ทำงานที่คุณห้ามทำเด็ดขาด หากไม่อยากถูกเกลียดชัง หนึ่ง อย่าโชว์เหนือทุกครั้งที่มีโอกาส การโชว์เหนือไม่ใช่ปัญหาตอนแรก แต่เมื่อมันเกิดขึ้นซ้ำๆ จะกลายเป็นภาพจำว่า คุณคือคนที่ไม่เคยให้พื้นที่ใคร สถานการณ์จริง ในที่ประชุมเพื่อนร่วมงานเสนอความคิด คุณเสริมต่อทันทีว่า จริง ๆ มันควรจะเป็นแบบนี้มากกว่า แม้คำพูดนั้นจะมีเหตุผล แต่สำหรับเพื่อนคนนั้น คุณกำลังทำให้เขากลายเป็นคนไร้ค่า ปรัชญา ความเก่งที่สุดในห้องไม่ได้ทำให้คุณมีค่าที่สุด แต่ความเก่งที่รู้จักยกย่องคนอื่นต่างหากที่ทำให้คุณเป็นที่ยอมรับ สอง อย่าเอาความลับที่ทำงานไปพูดข้างนอก บ่อยครั้งคนที่อิจฉาคุณจะพยายามทำให้คุณปากพล่อย ด้วยการชวนคุยเรื่อยเปื่อย พวกเขาจะรอจังหวะที่คุณหลุดพูดความลับของบริษัท แล้วนำไปขยายผลใส่ร้ายคุณ สถานการณ์จริง มีพนักงานคนหนึ่งเล่าให้เพื่อนนอกออฟฟิศฟังว่า บริษัทกำลังปรับโครงสร้าง วันรุ่งขึ้น ข่าวลือแพร่ไปทั่ว เจ้านายตามหาต้นตอ สุดท้ายเขากลายเป็นคนผิด แม้ไม่ได้มีเจตนาร้าย แนวคิด สิ่งที่พูดออกไปเหมือนน้ำที่สาดแล้ว ไม่อาจเก็บกลับมาได้ สาม อย่าประจบเจ้านายจนเกินงาม เจ้านายอาจชอบในตอนแรก แต่เพื่อนร่วมงานจะเริ่มตีตราคุณว่า เป็นคนอันตราย ยิ่งคุณสนิทกับเจ้านายมากเท่าไหร่ ยิ่งมีคนจับตามองมากขึ้นเท่านั้น สถานการณ์จริง พนักงาน เอ ถูกมองว่าเป็นคนโปรดของหัวหน้า ทุกครั้งที่หัวหน้าเข้ามา เขาจะรีบเสิร์ฟกาแฟ รีบพูดคำสรรเสริญ แม้ไม่ได้ทำผิดอะไร แต่เขาก็กลายเป็นคนที่ถูกโดดเดี่ยว เพราะใครๆก็กลัวว่าเขาจะเอาเรื่องไปฟ้อง ปรัชญา ความสัมพันธ์ที่มั่นคงไม่ได้สร้างด้วยการก้มต่ำ แต่สร้างด้วยการยืนอย่างเสมอภาค สี่ อย่าปล่อยให้อารมณ์ส่วนตัวปะปนกับงาน หลายครั้งเรามีปัญหาส่วนตัวแล้วเอามาลงกับเพื่อนร่วมงาน แค่ครั้งเดียวก็อาจทำให้ความสัมพันธ์พังลงอย่างถาวร สถานการณ์จริง พนักงานบีโต้เถียงกับแฟนก่อนเขาที่ทำงาน วันนั้นเขาเกรี้ยวกราดใส่ทุกคนในทีม แม้ภายหลังจะขอโทษ แต่ความรู้สึกที่เสียไปแล้วไม่มีใครลืม แนวคิด อารมณ์เป็นไฟ ถ้าไม่ควบคุม มันจะเผาผลาญความสัมพันธ์ที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต ห้า อย่าเล่นเกมนินทา คุณอาจคิดว่าเป็นการเข้าสังคม แต่จริงๆ มันคือกับดักที่คุณกำลังขุดเอง เพราะวันหนึ่ง ปากที่นินทาคนอื่นจะหันกลับมานินทาคุณ สถานการณ์จริง กลุ่มเล็กๆ ในออฟฟิศนินทาหัวหน้าเรื่องส่วนตัว หนึ่งในนั้นนำเรื่องไปเล่าอีกต่อ จนสุดท้ายเรื่องราวไปถึงหูเจ้านาย คนที่พูดตอนแรกกลายเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก ปรัชญาคำพูดเหมือนลูกศร เมื่อพุ่งออกไปแล้วไม่อาจย้อนคืนได้ หก อย่าอวดผลงานแบบเปิดเผยเกินไป คนที่อิจฉาจะรอใช้จังหวะนี้โจมตีคุณว่า คุณกำลังทำงานเพื่อตัวเองไม่ใช่เพื่อทีม สถานการณ์จริง คุณโพสต์บนโซเชียลว่า โปรเจกต์นี้สำเร็จได้เพราะผมลุยหนักมาก แม้จะเป็นความจริง แต่เพื่อนร่วมทีมจะรู้สึกว่าถูกลด จากนั้นความร่วมมือก็จะหายไปทีละน้อย แนวคิดความสำเร็จที่แบ่งปันคือพลัง แต่ความสำเร็จที่กอดไว้คนเดียวคือหายนะ เจ็ด อย่าดูถูกงานเล็กหรืองานที่ต่ำกว่า ในที่ทำงาน งานทุกชิ้นเชื่อมโยงกันเหมือนฟันเฟือง ถ้าคุณดูถูกงานเล็ก คุณก็กำลังดูถูกคนที่ทำงานนั้นอยู่ด้วย สถานการณ์จริง มีพนักงานคนหนึ่งปฏิเสธไม่ยอมถ่ายเอกสาร เพราะบอกว่ามันไม่ใช่งานระดับผม ไม่นานหลังจากนั้น เขากลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากช่วยเหลืออีกเลย ปรัชญา คนที่ยิ่งใหญ่จริง ๆ ไม่ใช่คนที่เลือกงาน แต่คือคนที่ทำทุกงานด้วยใจ สรุปปรัชญาชีวิตการทำงาน ในที่ทำงาน ความผิดพลาดไม่ได้เกิดจากการทำงานพลาดเสมอไป แต่มักเกิดจากการไม่เข้าใจมนุษย์ และบ่อยครั้งคนที่อิจฉาคุณจะไม่ลงมือทำอะไรตรงๆ แต่จะรอให้คุณทำผิดพลาดด้วยตัวเอง จงทำงานด้วยสมอง แต่ใช้หัวใจในการอยู่ร่วมกับผู้คน เพราะผลงานอาจสร้างชื่อ แต่คนรอบตัวต่างหากที่สร้างอนาคต